สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องคุณอาร์ทพาล่วงนะคะ พาลวงค่ะล่วงไปหันไปหนีเออค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสวนถั่วของเรานะคะหรือถั่วฝักยาวนั่นเองค่ะดูค่ะเป็นสวนถั่วที่คุณยายรีกับคุณตาแล่ปลูกไว้นะคะเป็นสวนถั่วที่ออร์แกนิกค่ะออร์แกนิกไม่ฉีดยานะคะฉีดแต่ฮอร์โมนค่ะเพื่อให้ถั่วเรานะคะสวยงามค่ะไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะสวนถั่วของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกได้เอ่อ หลายเดือนแล้วค่ะ เก็บขายได้แล้วค่ะท่านใดสนใจสามารถ อยากกินมะถั่วของเรานะคะก็สั่งคุณยายรีมาได้เลยค่ะกำละสิบบาทค่ะกำละสิบบาทหน่วยมีตัวหน่วยอวบๆอ้วนๆนะคะนะคะสามารถสั่งได้เลยค่ะตอนนี้คุณยายเก็บไปขายหลายแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยมีก็จะมีแต่พวกนี้ค่ะ พวกจ่อยๆค่ะยังไม่ตือเยอะยังไม่ตือพนะยังไม่โต <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะฝั่งนี้สงสัยมันจะเป็นมันจะแห้งหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะถั่วของเราค่ะถั่วของเราก็จะมีหลายแปลงนะคะดูค่ะ ถั่ว สวนถั่วของเรานะคะเลิศเลิศค่ะบางครั้งว่างๆก็จะมาหดน้ำช่วยยายนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนี่ค่ะกำลังออกหมอยเลยค่ะ ข้าวโพดกับมีหมอยป่ะเนี่ยนี่นะคะข้าวโพดของเรานะคะที่จริงมันจะโตกว่านี้แล้วค่ะแต่งัวน้อยมันมาลักกินค่ะมันก็เลยโตแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะไปดูค่ะนี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ ค่ะข้าวโพดนี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกข้าวโพดเป็นแบบไม่เยอะค่ะพอได้กินค่ะข้าวโพดหวานนะคะ อุ้ยนี่ค่ะกำลังออกดอกออกผลค่ะนี่ค่ะหมอยข้าวโพดค่ะ กำลังโป่งค่ะกำลังโป่งยอดค่ะ นี่ค่ะปลาถั่วของเราอุ้ยดูอวบอ้วนกระดอกกระเดือนี่ตำก็แซ่บนะคะนี่ผัดใส่กะเพรากะเพราก็อร่อยนะคะนี่ สั่งได้นะคะของคุณยายรีค่ะของคุณยายรีกำละสิบบาทได้เยอะมาก จะให้อะไรเยอะก็ไม่รู้นี่คุณยายก็เลย นี่ค่ะสวนทองเราก็จะรกๆฮกๆนิดนึงนะคะก็จะอาจมีเขียดน้อยเขียดน้อยแล้วก็งูงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะถั่วออร์แกนิกค่ะออร์แกนิกไม่ฉีดยานะคะฉีดแต่ฮอร์โมนค่ะ <laughs> นี่นะคะถั่วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นออร์แกนิกจริงนะคะก็จะ นี่ค่ะก็จะปลูกข้าวโพดแซมเข้าไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้กับคนปลูกนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสวนข้าวโพดของโอ้สวนถั่วกับสวนข้าวโพดของเรานะคะ นี่ค่ะเอ๊ะฟาดปากกูฮาม นี่นะคะ นี่ถั่วของเรากำลังโป่งเป็นหน่วยเลยค่ะหน่วยกำลังงามๆค่ะใครสนใจก็ติดต่อคุณยายได้เลยนะคะ กำละสิบบาทค่ะกำละสิบบาท ซื้อเยอะไม่แถมค่ะกำละสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะกำลังโป่งเห็นไหมคะเป็นหน่วยเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะเนี่ย ดู เพีย กำลังเกิดยอดนะคะเพราะว่าคุณยายก็เก็บไปขายหลายแล้วค่ะให้ชาวบ้านนาภูได้ซิมรสมะถั่วสวนยายลีกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรกๆนิดนึงแล้วก็จะบุป่าบุดงค่ะ อืม เป็นยังไงคะ เป็นยังไง ดู ดูสิดู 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 นั่งดูห้ำเนน ลอยดินและอยู่บนศาลา มองลงมา โอ้ยหามดวงตาบ่แม่นหำเนน แม่มันอย่าง ไปก่อนนะคะ มันหก เดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวของมันเยอะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะถั่วเหมือนกันนะคะ มะถั่ว นี่ค่ะมะถั่วของเรา เนี่ย หน่วยยาวกว่าดอกผุนใส่แทนตลับเมตรก็ได้ดินี่ <laughs> ดูค่ะเฮียออร์แกนิกจริงๆนะคะ ดูมันมีแมลงกัดด้วยค่ะเห็นไหม มันเป็นรอยแมลงกัดนี่ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ ก็เลยไม่ได้รดน้ำค่ะวันนี้กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดฟ้ามัวดินมาแล้วค่ะ ก็จะเว้าไทยเกมเรานิดนึงนะคะ พอดีว่าเป็นคนอีสานนะคะเนาะ เป็นคนสารคามจะเป็นประมาณนี้ ดูดูดู เยอะกระเดยเยอะกระเดย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะ บางคนก็บอกว่าให้เอาเสียมมาเสาะหญ้าออกนะคะ ก็ไม่เอามาหรอกค่ะ เพราะว่าขี้เกียจค่ะ ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ โอ้ย แล้วมาขวางแล้วพวกนี้เตรียมอยู่ จะว่าค่ายเบิดเหรอ นี่นะคะก็จะเป็นลูกถั่ว นี่ก็จะหน่วยง่ายๆแบบนี้เลยมือนี้ก็ตำแล้วค่ะโคกหนึ่งแซ่บขนาดค่ะ ว่าแซ่บตั้งแต่พ้นที่รถเครื่องปลูกผลเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นสวนถั่วของเรานะคะ ปลูกค่ะ ใช้บัวรดน้ำนะคะ ใช้บัวรดน้ำ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริก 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 ต้นพริก แล้วก็มีต้นมัน ต้นมันอะไรไม่รู้แซมอยู่เนี่ยค่ะ เป็นพริกนะคะ นี่ค่ะ น้ำบ้านน้ำโท่งน้ำสวนของเราก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกพออยู่พอกินค่ะ ซุมื้อนี้อะไรก็ได้ขายหมดนะคะ พริกก็เม็ดละบาทแล้วค่ะ พริกก็เม็ดละบาทแล้ว เออหน่วยละบาทเม็ดละบาทไม่รู้ นี่ค่ะก็จะปลูกสามแถว วันนี้ก็ว่าจะหดน้ำก็ไม่ได้หดเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มดินมา นี่ค่ะ นู้นนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้น อันนี้ก็เป็นสระนะคะ เราก็จะเอาน้ำจากสระนี่ค่ะ ลงมาตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็หดผักนะคะ น้ำ น้ำ น้ำก็ยังไม่ใสนะคะ เพราะว่าเพิ่งจกสระได้ประมาณปีกว่าๆนี่แหละค่ะ มันก็เลยแบบขุ่นๆ สีขุ่นๆนิดนึงอยู่ ประมาณ สองสาม ปีหรือสองปีเดี๋ยวมันก็จัดใสมากกอกเลยนะคะ เหมือนสระมรกตค่ะ นี่ค่ะ จะพามาดูสวนผักนะคะ อีกตรงนึง นี่ค่ะก็จะเป็นสวนผักบนคูสานะคะ <laughs> คูสาพะนะ โอ้ยตรงนี้มันขาดแล้วต้นนี้ดู ตรงนี้ก็จะมีผักเกือบทุกชนิดเลยนะคะ ตามบ้านเรา นี่ค่ะใช้บัว บัวในรดน้ำนะคะ นี่ค่ะพริก มีมะเขือด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ มีน้ำ มีท่งมีท่าก็ปลูกไปเถอะค่ะ แตงโมก็ปลูกนะคะนู่นอยู่ถัดจากมะถั่วนู่นค่ะ แต่คงไม่ได้กินหรอกค่ะ เพราะมันอากาศมันร้อนมันแห้งนะ มันชื้น เอาสรุปมันหอนมันแห้งมันชื้นกับว่าหูค่ะ ไป เราก็จะกลับฝั่งไหนดี กลับฝั่งนี้ก็แล้วกันขี้เกียจเดิน แล้วก็จะมีต้นมันต้น มันก็จะแห้งคอคอคออย่างนี้นะคะ ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกดอกแคนะคะ ดอกแค ดอกแคก็เก็บไปกินกับป่นปลาทูดุแล้วค่ะ เก็บไปดูดุค่ะ ดุภาษาไทยแปลว่าบ่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นดอกแค โอ้ย นี่แหละค่ะไม่ต้องไปซื้อเพิ่นถุงละยี่สิบบาทเพิ่นเด้ออยู่ตลาด มีต้นดอกแคเบิดน้ำหนทาง มันก็จะเป็นคู่สารผักอีตูผักอีตูคือผักหยังคือกะเพรา คิ้วๆจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไข่ในเด้อค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิพามาชมสวน เล็กน้อยเท่านี้แหละพี่น้องอืมอย่าลืมกดในเด้อบ๊ายบาย